พามาดูดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคน ท้องฟ้าสวยมาก พร้อมกับจะเดินออกไป ข้างนอกนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านข้างๆกัน บรรยากาศตอนเย็นดวงอาทิตย์กำลังจะลงลับขอบฟ้า เหมือนกับเพลงที่บอกว่าค่ำค่ำแลงลงแดดอัสดงค่ะ มันไม่ใช่ อันนี้มัน มันไม่ใช่ริมฝั่งหนองหาน <laughs> อันนี้อยู่ริมบ้านบ้าน <laughs> คุณยายการไลฟ์สไตล์แฟนเพจทุกคน นี่เห็นไหมบรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ท้องฟ้าก็งามงาม ขีตะเวนกำลังสิลง พาเดินออกมาเบิ่งบรรยากาศทุกคน บรรยากาศยามเย็น แบบตรงนี้เขาจอดรถได้เนี่ย ตอนนี้นะจอดได้ทุกคน แต่พอเดือนกันยาไปแล้วหิมะตกนี่สิมีมื้อหนึ่งที่ว่าจอดบ่ได้เด้เพราะว่า เขาสิสำหรับไถหิมะออกเนาะเราจะไปห้างตรงนู้นทุกคน พ่อใหญ่ซ้ายให้ไปซื้อเบียร์ แกหาเรื่องเลยบอกบอกให้คุณยายการไปซื้อ ไปซื้อไอศกรีมไอศครีม ที่ไหนได้พ่อใหญ่อยากกินเบียร์กินไปแล้วสามป๋องมันไม่พอนะทุกคน <laughs> มันยังไม่ถึงจุดจุดนั้นยังไม่ถึงเวลานอน ดูท้องฟ้าทุกคน <coughs> ศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็กนี่เป็นถนนทางที่เราขับรถไปทำงานนะทุกคนเดินออกจากบ้านมาไม่ไกลหรอกนู่นข้างหน้านู้นคือที่เราจะไปซื้อของ ดูเขาพาหมาออกมาเดินหมาสี่ตัว บ้านนี้จะไม่ค่อยมีเศษขยะหรือว่าถุงหรืออะไรอยู่ตาม ถนนหนทางนะทุกคน จะสะอาดสะอ้านมาก ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน สวยปะ อุ้ยได้ยินเสียงกาบ่กาการ้องการ้องทุกคน สวยไหมให้ดูบรรยากาศนะ อืมเห็นไหม ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน อืม สวยจังเลย ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคน ขอบคุณนะที่มาชมบรรยากาศสวยๆกับพี่การนะทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณมาก ขอจบอยู่ตรงภาพสวยๆนะ